นี่เมื่อวานไปช้อปปิ้งมา
หรอได้อะไรมาบ้าง
เออ เสื้อผ้าอุ้ยเขามาส่งของอะ
อาองอ๋องอาบ
ฮะ
อาองอ๋องอาบ
อะไรนะ
อาองอ๋อง
โอ่งอ๋องเหรอ
เออ องอ่องแปลว่าอะไรอะแก
เอาโอ่งอ๋องอ๋อ
องอ่อง
เออเอาว่าโอ่งอ๋อง
โอ๊ยเอ็นดูอะ
นะ
อ่องอ่องเนาะอืม
เออโอเคโอเค
พวกเธอขำอะไรเสียงดังดังไปถึงข้างในห้องเลยนะ
โอ๊ยไม่มีอะไรหรอกก็น้องเขามาส่งของแล้วเขาพูดไม่ชัดพวกเราก็เลยขำไง
นี่เธอขำเขาเหรอ เธอกำลังล้อเลียนเขานะ
แหมนิดนิดหน่อยหน่อยๆน้องเขาไม่ถือสาหรอกเนอะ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 
อาบอาบไม่โอดอาบ เดี๋ยวเอ็นไว้อาบ
อะไรอย่าเอ็น อะไรอย่าเธอ
อืม เอ็นตุ่นหรือเปล่า
เอ้ยเอ็นตุ๋นเอ้ยพี่ไม่ได้สั่งเอ็นตุ๋นนะ
บ้าเขาหมายถึงเซนแกก็
พอเลยพอเลยพวกเธอมานี่เดี๋ยวฉันเซ็นเอง
เอาอาบ
โชคดีนะคะ พวกเธอ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงอ่ะเราก็ไม่ควรดูถูกปมด้อยคนอื่นนะ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆเองเนาะ
อืม
เขาไม่ถือหรอก
ใช่ใช่
ฉันว่า แกวันนี้ไปกินอะไรดีอะตอนเย็นอะ
อ๋อชาบูไหม
เออ
ค่ะค่ะพี่ตูนได้เลยค่ะให้ทั้งหมดขึ้นไปหาพี่ตูนเลยใช่ไหมคะ โอเคได้ค่ะ เธอ พี่ตูนเรียก
วิพี่ตูนเรียกเรื่องอะไรวะไป มาแล้วค่ะพี่ตูน
เชิญนั่งจ้ะ เธอรู้ไหม ฉันเรียกพวกเธอมาทำไม
ไม่ทราบค่ะ
เธอรู้ไหม การพูดว่าดูถูกปมด้อยของคนอื่นน่ะ เป็นนิสัยที่คนมีการศึกษาเขาไม่ทำกัน
ขอโทษค่ะพี่ตูน
เอาโอ่งอ๋องอ๋อ
อ่องอ่อง
เออเอาว่าโอ่งอ๋อง
โอ๊ยเอ็นดูอ่ะอ่องอ่องเนาะอืม
นะ เออโอเคโอเค
คนที่ชอบพูดล้อเลียนปมด้อยของคนอื่นน่ะ ก็ไม่สมควรจะได้รับความเมตตาจากคนอื่นเช่นเดียวกัน พี่ขอออกใบเตือนให้เธอทั้งสองคนนะ แอนนี่ ยุ้ย
ค่ะพี่ตูน
ส่วนเธอซาซ่า เธอทำดีแล้ว ขอให้เธอทำความดีแบบนี้ต่อไป พี่ขอชื่นชมเธอ
ค่ะพี่ตูน